ขยับรถไปทางซ้ายนิดนึงครับ โอเคแล้วก็ใช้เท้าขวาตวัดมาเบรกครับเบรกนิ่มๆค่อยๆหยุดค่อยๆเบรก พอหยุดปุ๊บสมมุติเหตุการณ์นะครับว่ารถติดนาน น้องกิฟเหยียบเบรกอยู่ใช่ไหมถ้าเหยียบเบรกนานๆ1ทำให้เมื่อย2ตอนนี้เราเข้าเกียร์ D นะครับเกียร์ D drive เราเข้าเกียร์อะไรเราดูจากที่หน้าปัดตรงนี้นะเห็นไหมเกียร์ D คือ drive เกียร์ D คือต้องการให้รถไป แต่ตอนนี้น้องกิฟเหยียบเบรกอยู่รถไม่ไป ใจหนึ่งเราอยากให้รถไปคือเกียร์ D คือ drive อยากให้ไปอีกใจหนึ่งเราเหยียบเบรกไว้ จะทำให้ระบบเครื่องยนต์ทำงานหนัก นะครับเพราะว่าแรงมันต้านกันอยู่ แล้วก็3ก็คือ กินน้ำมันด้วย
อืม
ข้อที่4มีข้อที่4ระบบเบรกทำงานหนักด้วย เพราะตอนที่เราหยุดตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ราบเรียบปกติ เป็นที่ลาดชัน นะครับเพราะฉะนั้น เราควรที่จะเข้าเกียร์ว่างนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเกียร์ว่างครับให้ดึงเบรกมือก่อนไม่ต้องกดปุ่มนะดึงได้เลยดึงเยอะอีกนิดนึงพอ แล้วก็ มือจับที่หัวเกียร์ดันขึ้นไปตรงๆเป็นเกียร์ N โอเคเห็นยังเอ่ย เห็นแล้วนะโอเคเท้าขวาโยกไปจากแป้นเบรกได้ ไม่ไหลเนาะ
อืมโอเค
แต่ถ้าไหลสมมติไหลเหยียบเบรกลงไปไหมปุ๊บถ้าไหลนะเหยียบเบรกอีก เนื่องจาก เราอาจจะดึงเบรกมือน้อยเกินไปเมื่อกี้เรายกเบรกแล้วไหลอันนี้คือสมมตินะดึงขึ้นมาอีกหนึ่งล็อกไม่ต้องกดปุ่ม ได้ไหม สองมือช่วยกัน อันนี้คือสมมุติเหตุการณ์ว่าถ้าปล่อยเบรกแล้วรถไหลเราต้องดึงขึ้นอีกเพราะ ใน ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะดึงเบรกมือน้อยเกินไปโอเคเท้าขวาวางกับพื้นได้ วางกับพื้นเลยนะโอเคครับอย่างนี้ รถจะติดนานขนาดไหนก็ได้
อืม
นะครับนี่คือการหยุดรถชั่วขณะ ขณะรถมาหยุดตรงที่ลาดชัน หรือรถติดไฟแดงก็ใช้วิธีนี้คือดึงเบรกมือแล้วก็เข้าเกียร์อะไรครับ
พีเอ็น
เกียร์ N ใช่แต่ถ้าเราจำเป็นที่เราจะต้องจอด ตรงที่ลาดชัน ไม่ว่าจะเป็น ตรง ทางลาดชันของสะพาน หรือจอดที่ทางลาดชันของภูเขาเพราะบางทีภูเขาเนี่ยหลายๆที่เป็นจุดท่องเที่ยว เราไม่มีที่จอดทางหน้าทางลาดเรียบใช่ไหมเราก็ต้องจอดตรง ที่ลาดชันของภูเขา เราต้องใช้เกียร์ P P คือจอดเพราะเกียร์ P คือจอดเพื่อที่จะปิดแอร์ดับเครื่องยนต์ลงจากรถแล้วล็อกรถสมมติตอนนี้เราจะไปต้องจอดแล้วโอเคนะเมื่อกี้เราดึงเบรกมือก่อนนะ ถูกต้องเลยเราจะไปเข้าเกียร์ P เลยไม่ได้ถ้าเรา เข้าเกียร์ P เลยนะครับ แล้วเรา ปล่อยเบรกนะครับรถจะไหลลงมานิดนึงและตอนที่รถไหลลงมานิดนึงเนี่ยจะทำให้กลไกของเกียร์เสียหายเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจอดที่ตรงที่ลาดชันของสะพานนะเราก็ต้องดึงเบรกมือก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนไปเป็นเกียร์ P เลยครับไปเป็นเกียร์ P เลยครับ อย่าเบรกก่อนอย่าเบรกก่อน แล้วก็เลื่อนไปเป็นเกียร์ P ถูกต้องแล้วปล่อยเบรกออกมา เท้าวางกับพื้นอันนี้รถไม่เลื่อนลงมาแล้ว เพราะเราดึงเบรกมือกันไว้ ทำไมบางคนสงสัยว่าทำไมรถต้องเลื่อนลงมานิดนึงเพราะว่าในช่วงที่เราใช้เกียร์ P เนี่ยนะครับ กลไกของเกียร์นะมันจะมีช่องว่างอยู่ตอนนั้นพอเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บเราปล่อยเบรกนะ ช่องว่างของเฟืองเนี่ยเฟืองของเกียร์เนี่ย มันมีลักษณะว่างอยู่ พอเราปล่อยเบรกปุ๊บ ช่องว่างของเกียร์ที่ว่างอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้รถเราไหลลงมาและเกียร์ตรงนั้นแหละก็จะขัดกัน เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าจอดรถตรงที่ลาดชันห้ามใช้เกียร์ P แต่ถ้าจะเป็นต้องใช้ได้แต่ต้องขอให้ดึงอะไรก่อน เบรกมือก่อนเพราะการดึงเบรกมือคือยึดล้อหลังแล้ว พอยึดล้อหลังปุ๊บรถไม่ขยับแล้วเมื่อรถไม่ขยับปุ๊บนะครับ เกียร์ก็จะไม่ขยับนะครับหมายถึงว่ากลไกของเกียร์นะจะไม่ขยับแล้วก็เราถึงเข้าเกียร์ P ได้อันนี้คือที่ถูกต้อง ก็คือถ้าจอดที่ลาดชันให้ดึงเบรกมือก่อน เพื่อไม่ให้รถขยับแล้วถึงจะเข้าเกียร์ P เอาสมมติตอนนี้สมมติเหตุการณ์ว่าเราลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะครับเหยียบเบรกครับ แล้วเราจะขยับขึ้นไปอีกทีนะเหยียบเบรกนะแล้วก็ที่ถูกต้องเราต้องเข้าเกียร์ D ก่อนเข้าเกียร์ D จังหวะที่เราเข้าเกียร์ D เนี่ยจะสังเกตเลยว่าไม่มีเสียงดังเข้าเกียร์เลย ไม่มีเสียงดังที่เกียร์ นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ดึงเบรกมือก่อนนะเราไปเข้าเกียร์ P เลยแล้วพอเราเปลี่ยนจาก P เนี่ยมาเป็นเกียร์ D ได้เนี่ยจะได้เสียงดังกึ้งเลยเพราะเกียร์มันจะขัดกันอยู่เนื่องจากตอนที่เราปล่อยเบรกเข้าเกียร์ P ตอนนั้นอ่ะรถมันจะไหลลงพอไหลลงแหละเกียร์มันขัดแหละ นะครับโอเคนะแล้วก็ลดเบรกมือลงที่หลัง แล้วก็ ปล่อยเบรกครับ แล้วก็กดคันเร่งเบาๆ กดคันเร่งแล้วขึ้นไปอีกทีนึงกดคันเร่ง ขึ้นไปครับ อีกนิดนึง หยุดปุ๊บ โอเคนะตอนนี้หยุดรถแล้ว โอเคเอาขึ้นไปอีกทีแล้วหยุด ยกเบรกแล้วเร่ง ยกเลยเร่งนิดนึงเบาๆอีกนิดนึง หยุดปุ๊บที่ถูกต้องนะครับถ้ารถมาหยุดนานๆตรงที่ลาดชันของสะพานที่ถูกต้องให้ทำยังไงก่อนดึงเบรกมือ แล้วเข้าเกียร์ N พอเพราะหยุดแค่ชั่วขณะเท้าขวาวางกับที่พื้น วางเลยไม่ไหลเนาะโอเค เอาละโอเคเขาขับลงแล้วนะครับทำไงก่อนเหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรกเท้ากันไว้ก่อนแล้วถึงจะลดเบรกมือลงได้เพราะถ้าเราไม่เหยียบเบรกเท้าเราลดเบรกมือลงรถไหลเลยนะ แล้วก็เข้าเกียร์ D ได้ เท้าขวายกจากแป้นเบรกยกเลยครับแล้วตวัดแต่ปลายเท้าตวัดแต่ปลายเท้าไปเร่งกันเร่งเร่งเลย แล้วมองข้างหน้า เร่งนิดนึง ค่อยๆนะดูทางลงด้วยนะทางลงเนี่ยจะมาทางด้านซ้ายนะทางลงจะไม่ตรงนะนั้นทางลงของสะพานเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าตอนที่ทางลงเนี่ยโอเคปลดเบรกครับตอนที่ทางลงเนี่ยเป็นลักษณะไหนตรงเหมือนกับทางขึ้นไหมหรือจะเบี่ยงไปทางด้านซ้ายหรือจะเบี่ยงไปทางด้านขวาต้องระวังและตอนลงต้องค่อยๆเบรกหยอดลงไปเบาๆหยอดเบาๆถ้าไม่เช่นนั้นรถหล่นๆเตี้ยๆใต้ท้องรถจะครูดเลย เพราะว่าสะพานหลายสะพานเนี่ยจะต่างระดับกันมากระหว่างสะพานด้านบนกับด้านล่างนะโอเคปล่อยเบรกครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา มองกระจกขวามีใครไหมเอ่ย ไม่มีใครเนาะ โอเคแล้วก็มองข้างหน้า เลี้ยวขวานะครับมองแยกทางขวามองแยกทางซ้ายปล่อยเบรก ให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งของถนน ยังไม่ครึ่ง ครึ่งแล้วหมุนขวาหมุนขวาเสร็จข้างหน้าปลอดภัยปุ๊บเติมคันเร่งตวัดไปที่กดคันเร่งได้เลยใช่เราจะกดคันเร่งต่อเมื่อเราหมุนพวงมาลัยแล้ว ถ้าเรายังไม่หมุนพวงมาลัยอย่าเพิ่งไปกด ถ้าล้อเรายังตรงๆอยู่แล้วเราไปกดคันเร่งนะรถจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับระวังรถสวนด้วยโอเคจะขยับรถทางขวามองขวามีใครไหม ไม่มีใครมองข้างหน้าเลยโอเคกดคันเร่งได้ครับ